นี่ทราบข่าวมาคร่าวๆนะมีสายรายงานมาว่าพรุ่งนี้หน่วยงานในรัฐสภาที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาความปลอดภัย มีการประชุมเตรียมรับพวกเราในวันที่เก้าก็คงเตรียมทางหนีทีไล่ให้กับผู้มาประชุมถ้าจะหนีหากพี่น้องมาเยอะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปปิดทางเข้าออกเราก็ชุมนุมในพื้นที่ที่กฎหมายให้เราก็ชุมนุมในพื้นที่ที่กฎหมายบอกว่าประชาชนสามารถชุมนุมได้แต่หากเราชุมนุมแล้วเต็มพื้นที่ทางเดียวที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ชอบอ้างตัวเองว่าเป็นผู้ทรงเกียรตินั้นจะหนีได้หรือออกได้ทางเดียวก็คือกระโดดลงแม่น้ำครับพี่น้องครับเจ้าหน้าที่รัฐสภาประชุมช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ก็ทราบข่าวมาอีกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เตรียมประชุมหลังจากรัฐสภาประชุมเสร็จก็จะประชุมช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับก็ไม่ทราบว่าประชุมเรื่องอะไรแต่ก็เกี่ยวข้องกับที่เราบอกว่าเราจะเคลื่อนขบวนไปยังรัฐสภาก็ไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ตำรวจประชุมเจ้าหน้าที่รัฐสภาประชุมเดี๋ยวผมหาข้อมูลหาสายลับในหน่วยงานแล้วผมก็จะประชุมค่ำๆเพื่อเตรียมการให้พวกเราสามารถที่จะไปยังรัฐสภาได้อย่างปลอดภัยและราบรื่นครับพี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องไม่ต้องกังวลครับการไปรัฐสภาของเราคือการไปใช้สิทธิ์ตามทางการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ประชาชนในการชุมนุมชุมนุมโดยสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธรัฐธรรมนูญให้สิทธิ์รัฐธรรมนูญให้สิทธิประชาชนในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐรัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ในการที่จะให้ประชาชนร้องต่อรัฐหรือแสดงความคิดเห็นหากรัฐจะมีนโยบายใดๆที่มากระทบต่อพี่น้องประชาชนกรณีอบายมุขกรณีกฎหมายกาสิโนนั้นถือว่าจะเป็นกฎหมายที่จะมากระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ